ในหมู่บ้านนะ เดี๋ยวย้อน เปิดไม้รอเลยพี่หลังไหน เข้าหลังไหนพี่ หลังนี้ หลังนี้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาอยู่ฝั่งนี้ไว้
ลาดพร้าว11รักษาการลาดพร้าว1
ประตูเปิดได้ไหมพี่ มีคนติด
ไม่ได้
มีคนอยู่ข้างในไหม
ไม่รู้เหมือนกันไง
พี่ยาม บอกปิดเลนหนึ่งอ๋อเดี๋ยวโบกรถเข้าเลยพี่ แป๊บหนึ่งนะพี่แป๊บหนึ่ง
พี่เปิดดูเลยไหม
เดี๋ยวผมเปิดเองพี่ถอยออกมาเลย
มันจะควันปุ๊บเลยนะ
ใช่ควันมันเยอะครับไม่มีคนติดนะ ไฟมันไหม้ที่ชั้นไหนพี่
นั่นน่ะควันออกชั้น3
พระรามลาดพร้าว46ว10แล้วพี่ไฟไหม้ มีกลุ่มควันที่ชั้น3ต้นเพลิงแจ้งว่าอยู่ชั้น3ไม่มีคนติดค้างอยู่ด้านในเป็นอาคารพาณิชย์ปลูกติดกัน
ไม่แน่ใจนะว่ามีคนติดหรือเปล่า
4 ชั้น
พระรามลาดพร้าว
แต่ยังไม่ยืนยันนะว่าติดหรือเปล่า
ลาดพร้าว46จยดับเพลิงว10เป็นอาคารพาณิชย์สูง4ชั้นต้นเพลิงและมีต้นเพลิงและกลุ่มควันอยู่ที่ชั้น3เลย
เดี๋ยวรอรถน้ำมาก่อนพี่เพราะควันเยอะมาก ตอนนี้ยังไม่เห็นไฟ
ชั้น
1 2 3 4
และแสงเพลิงบริเวณชั้นที่3พระราม1504
เฮ้ยทำไมรถน้ำเงียบไปแล้ววะ มาแล้ว มีควันชั้น3แต่ยังไม่เห็นไฟ
ลาดพร้าว46กับพระราม7
PA กันหน่อยอ๋อชิบหายแล้ว เฮ้ย โอเคไปคนละตัว
มีผู้ติดตามซึ่งเป็นได้เปลี่ยน
ลาดพร้าวรับแจ้งไม่มีผู้ติดค้างและลาดพร้าว41รถ0451 0452ว่า10เดือน
ลาดพร้าว41
ห้องนี้
0452 10 2
เปิดได้เปิดได้แต่ควันเยอะอย่าเพิ่งเปิดนะ ให้มัน
พระรามจากบางเขนบางเขนที่1รถ0542
อับอากาศมาก่อน
วัน4วัน7เนี่ย ไก่0452วัน4วัน7เนี่ย
ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
บางเขน41 0452 4 204 1506
ไม่ต้องใช้แล้วมั้งไอ้นี่ ไอ้ตัวสายนั้นก็พอ เฮ้ย
มันไหม้ชั้นไหน
ชั้น3
ชั้น3เหรอ
ใช่
สองเส้น
พัดลมเข้าไปดิ
อ้าวแล้วไม่เอา
เดี๋ยวเอาพัดลมตัวนู้นมาด้วย
แล้วทำไมไม่เอาแล้วขนมไทยขับอ่ะ
ตรงนี้
ว้า
ที่3 7
เอานิ้วพุ่งไปเส้นนึง เอาวิ่งสายเอาไปเจอ
0331 0531 0511 4 204
เอาสายนิ้วครึ่งมาก่อนก็ได้ไฟพร้อมหัวฉีดแต่ยังไม่ต่อน้ำอ่ะเอ้ยยังไม่ต้องเปิด เอาสายนิ้วครึ่งมา วางเลยเดี๋ยวลากไป มาแล้ว อันนั้นจีน แป๊บหนึ่งพี่โอ๊บพี่โอ๊บรอก่อนพี่โอ๊บ ใช้ BA เลยโหลดเลย
สลับคู่
อยู่ตรงเนี้ยขี้สายให้ด้วย
ได้เดี๋ยวไล่สายได้อยู่นะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้น3ยังไม่ต้องเปิดน้ำหรอก
สลับคู่พระราม9
เออ พี่อ๊อฟบันไดอยู่ทางขวามือ เดี๋ยวรับหัวฉีดหน่อยนะ พี่อ๊อฟถึงไหม มีใครอยู่ในไหมครับ ว่า ลากโยลากโย เดี๋ยว นี่ เจอแล้วเจอแล้ว ไม่ต้องใช้น้ำหรอก ไม่ต้องเปิดหรอก ไอ้นี่น่าจะดับได้อยู่ พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
บอลรอบมา
เจอต้นเพลิงแล้วนิดเดียวดับแล้วดับแล้วเพลิงสงบเพลิงสงบ ดับแล้วเพลิงสงบ
ไปชั้นพระราม1510
โชคชัยโชคชัยเพลิงสงบ
เครื่องทำน้ำอุ่นป่ะ
ใช่ใช่เครื่องทำน้ำอุ่น
ลาดพร้าว41จากพระรามเปลี่ยน
หัวสองพระราม
ใช่แล้ว โอเคเดี๋ยวเปิดหน้าต่างเคลียร์เลยพี่ จบแล้วแค่นี้เอง
พระรามแจ้งผู้บังคับบัญชาแจ้งรักษาการลาดพร้าว1กรณีเหตุ204ไปส่งสายลาดพร้าว25หมู่บ้านกลางเมืองแยกรัชดาลาดพร้าว ในที่เกิดเหตุเวลานี้เพลิงสงบไม่มีผู้ติดค้างภายใน
ฮะ เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวผมลองเปิดสวิตช์นี่ก่อน
พระราม1510
ไฟไม่ติดอ่ะ safety มันน่าจะตัด ไอ้เบรกเกอร์มันน่าจะทิปไปแล้วไฟไม่ติด เดี๋ยวผมไปเปิดชั้นบนก่อนนะ เดี๋ยวไประบายควันชั้นบนก่อน
บอลมันจะน้ำเนี่ยเขาตอบไปแล้วนะ
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ต้องเปิดขอแค่ระบายควันอย่างเดียว
ที่เกิดเหตุ1511
พี่หนึ่ง น้ำไม่ต้องน้ำไม่ต้อง
ปิดแล้ว
เปิดหน้าต่างระบายควันอย่างเดียวแต่
เออ
ควันมันหนาอยู่เดี๋ยวผมขึ้นไปบนเองเอาระบายควันมาค่อยๆระบายไป
ข้างบนไม่มีอะไร
นะ
ขึ้นไปแล้ว
เอาละแล้ว
พี่ขึ้นไปเปิดหน้าต่างแล้ว
โอเค
3เมตร
มันแค่นี้เองไม่ไอ้น้ำร้อนไอ้เครื่องทำน้ำอุ่น
โอเค จบแล้ว โอเคไม่ต้องใช้น้ำ
เดี๋ยวจะเละเทะดับให้แล้ว พี่เปียกพี่เปียกพี่เปียก ฝากด้วย แต่จะลงยากตรงชั้น2หน่อยนะ
458น้องแขม35 0631 ว4 501พุทธมณฑลสาย3ซอย2 1512
โอเค เปิดเคลียร์เรียบร้อย
331
รอ
ลาดพร้าว1จากพระราม7ลาดพร้าว46จากพระราม7
หัว2พระรามเปลี่ยน
ลาดพร้าว46จากพระราม7
ลาดพร้าว46หัว2พระรามเปลี่ยน โชคชัยถ่ายทอดหน่อยครับ
โชคชัยไฟดับไฟดับวิทยุไฟดับหมดเลย
พี่ผาย พระรามลาดพร้าว46
46ลาดพร้าว46ให้หา ช่องทางติดต่อก่อนที่สถานีไฟดับหมดเลยใช้ไม่ได้เลย
ทราบ
ใช้วิทยุรถน้ำอ่ะ
พระรามลาดพร้าว46
ลาดพร้าว46เปลี่ยน
แจ้งวิทยุที่สถานีเกิดเหตุไฟดับไม่สามารถติดต่อได้เปลี่ยน
ลาดพร้าว46พระรามสอบถามกำลังสุทธิสาร31เวลานี้อยู่ระหว่างว4ต้องการว7หรือไม่เปลี่ยน
ไม่ต้องการเปลี่ยนไม่ต้องการทั้งสุทธิสารและ บางเขนว61มากครับ
ลาดพร้าว46พระรามทราบสุทธิสาร31จากพระรามเปลี่ยน รับแจ้งกำลังลาดพร้าว46ให้เลิกว4ได้เปลี่ยน จุดที่3 31 123ครับจุดที่3เลขว4 1515
โอ้ย ชิบหาย ไอ้สัส
เป็นไงบอลข้างบนไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
มีแต่ไอ้นี่ใช่ไหมห้องน้ำอย่างเดียว
ใช่ครับจุดเดียว
จุดเดียวนะ
ใช่
ไฟฟ้าลัดวงจรเหรอ
ใช่ครับเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วสถานีไฟดับโคตรซวยเลย ซวยโคตร
141
สตูดิโอนี่หว่า
140
ทำไมวันตรงนั้น
ลมมันทางไหนอ่ะ ไม่ไปเป่าชั้นบน
เป่าข้างบนเหรออัดข้างบนเหรอหรือไง
ใช่ มันก็หนาวมันออกทางนู้นได้ไงลม
เมื่อกี้ก็เถียงกันอยู่
เหรอ ไหวไหมเนี่ย ครับผม สวยจริงๆเลยวิทยุ ไฟดับ ยิงอัดงี้ขึ้นไปก็ได้ เดี๋ยวมันดึง วนขึ้นไป แป๊บเดียว ไม่เท่าไหร่ แม่งเอ้ยไฟดันสถานีดับอีกซวยชิบหายฮะไฟสถานีดับ ไฟที่สถานีดับ โอ้โหสุดยอด ไปเด้อ